ครับผมก็สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนเนาะ คลิปนี้นะครับ คลิปนี้ <coughs> เดี๋ยวจะมาเช็คเลขดังให้ เลขดังนะครับ เช็คเลขดังนี่หมายความว่าสูตรที่ใส่กันอยู่นะครับ สูตรที่ใช้กันอยู่ สูตรที่ว่าเลขตัวเลขที่มันดังๆนะครับ บางท่านก็ชอบบางท่านก็ไม่ชอบหรอกนะแต่ว่านะครับแต่ว่า ตัวเลขนะครับ มันมีการคาดเคลื่อนได้นะ ผมจะเช็คให้ยาวๆเนี่ยจักหน่อยเนาะเดี๋ยวแป๊บนึง แต่ว่าไอ้ตัวเลขบนเนี่ยได้ลงให้ไปแล้วนะครับ ตัวเลข เลข 2 ตัวบนนะครับ ผมได้ลงให้ไปแล้วล่ะ อยู่ใบไหน เดี๋ยวหาก่อน <coughs> เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเฝ้า อันนี้เป็น 2 ตัวมาตัวนะครับ เดี๋ยวได้เห็นกันเบิดนั่นแหละเดี๋ยวจะทำให้นะครับ เป็น2บน 2 ตัวมาตัว เพราะว่าเขาจะไปจับกับสูตร 7 4 กันตัวเนี้ยมันเป็นเลขบน 2 ตัวมาตัวนะ เป็นสูตรง่ายๆ ใช้เลขแค่ 2 หลักบวกกันนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากัน อันนี้นะครับก็คือตัวเลขที่ทางช่องนะครับหวยสูตรทำมือเขานี่ได้ลงไปให้ ตั้งแต่แรกๆนู่นแหละนะถ้าเป็นแฟนพันธ์แท้ก็จะรู้นะครับว่า แต่ผมไม่ได้ปักหลัก 10 โดยตรงหลักหน่วยโดยตรงนะแต่ตัวเลขมันก็เขาถือว่าเดินดีเขาดีนะครับงวดที่แล้วก็97นะโมเมนต์79ผมบ่ได้กลับนะครับ ตัวเลขนี่แหละที่ลงให้ไป แล้วตัวเนี้ยนะครับมันเป็นเลขดังนะผมจะเช็คให้เบิ้งนะครับ ตัวเนี้ยนะไอ้82เนี่ยมันเป็นเลขดังอยู่แล้ว แต่ทีนี้พี่น้องท่านไหนซื้อไม่ได้ไม่ต้องไปไม่ต้องไปซีเรียสนะไม่ต้องไปซีเรียสนะครับ เพราะว่าตัวเลขมีการคาดเคลื่อนมาอย่างนี้ได้ อย่างนี้ได้ อย่างนี้ได้ หรืออย่างนี้ได้นะครับเนี่ยก็คือ 9 ชุดนี้นะ9ชุดนี้ไอ้ <coughs> ตัวนี้เป็นสูตรเสริมผมลงหายไปแล้วนะตัวที่เด่นๆก็อีกตัวหนึ่งก็น่าจะเป็นตัวนี้นะถ้าซื้อตัวนี้ไม่ได้นะครับ มาเดี๋ยวผมจะเช็คให้เบิ้งมันคาดเคลื่อนยังไงนะครับไอ้2ตัวมาตัวนี้เดี๋ยวค่อยคุยกัน ผมคิดขึ้นมาอีก 2 สูตรนะเป็น 2 ตัวมาตัวเดินดีนะ4บวก5เป็น9ได้9กับ4เห็นไหมออก4 4 6นะครับ7บวก2เป็น9ได้9กับ4ออก9 5 1มันไปหลักร้อยหลักอะไรช่างมันนะเพราะว่ามันมีสูตรอยู่แล้วสูตร7 4เขามีอยู่แล้วนี่ผมจะเช็คนะครับ เช็คเลขดังให้ <coughs> บางท่านก็รู้ที่มานะบางท่านก็ไม่รู้นะครับเอาตัวที่มาของเลข2ก่อนนะ ตัวที่มาของเลข เลข2ก่อน นี่นะครับ2 6 0 4 5 3ก็คือ นี่แหละที่ผมบวกให้เบิ้ง4บวก5เท่ากับเลข9นะครับ5บวก8 5บวก3เท่ากับเลข8 9บวก8เท่ากับเลข7เพราะฉะนั้นมันจะเด่น7นะครับ เด่น7ซึ่ง7ไปหลักร้อย แต่ทีนี้ 7 <coughs> มันไปหลักร้อยนะครับถ้าตัวเดียวนะ แต่สำหรับผม ตามสไตล์อยู่แล้วนะครับ8 6นะมันจะได้เป็น6 7 8นะครับ มันจะเป็นอย่างนี้ พี่น้อง เบิ่งไปเรื่อยๆนะครับ4บวก5เท่ากับ9นะ5บวก3เป็น8 9บวก8เท่ากับเลข7นะ ผมต้องให้เริ่มเพิ่ม1ลด1อยู่แล้วนะแต่จริงๆเขาเอาแค่ตัวนี้ ดูต่อไปนะครับ งวดต่อไปตัวนี้7บวก8ได้เลข5 8บวก2เป็น10ได้เลข0 5บวก0ได้เลข5 5มาไหม5ไม่มานะครับ5ไม่มา เพราะว่ามันต้องเป็น6เป็น4นะครับ มันต้องเป็นยังสี่ มันต้องเป็นยังสี่นะครับมันจังสี่ เนี่ยเลข4มันจะไปหลักร้อยนะครับนู่นเลข5มันไปหลักพันนู่นนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเพิ่มแต้มลดแต้มนะครับต้องเพิ่มแต้มลดแต้ม7บวก8เป็น15 8บวก2เป็น10 5บวก0ได้5เห็นไหมมันออกเลข4นะครับ ต้องเพิ่มแต้มลดแต้มไว้เพื่อนะครับ มันไม่ได้มาตรงทุกงวดนะแต่ช่วงหลังมันมาตรง นะครับ แล้วก็ งวดต่อไปนะครับเนี่ย บวกกันแบบนี้4บวก7เป็น11ได้เลข1 7บวก8เป็น15 5บวก1เป็นเลข6เพิ่มเป็น7ลดเป็น5มาไหม ไม่มานะครับเนี่ย4บวก7เป็น11 5ได้เลข6มันออก8 1 2นู่น บวกกันต่อไป คือ ผมย้อนให้ดูยาวหน่อยนะครับแต่ช่วงหลังอ่ะมันมาตรงนะครับ8บวก1เท่ากับเลข9นะครับ8บวก1เท่ากับเลข9 1บวก2เท่ากับเลข3 9บวก3เท่ากับเลข2โอเคออก202นะ แต่จริงๆมันต้องเป็น3เป็น1ด้วยนะครับ ต่อไป2บวก0 2บวก0ได้2ได้2 2บวก2เป็น4เพิ่มเป็น5ลดเป็น3ออก4ตรงอันนี้ เริ่มเข้าตรง อันนี้ก็เริ่มเข้าตรง 4 4บวก4เท่ากับเลข8นะครับ4บวก4เป็น8 4บวก6เป็น10ได้เลข0ได้8กับ0 8บวก0เท่ากับเลข8มันออกเลข9นะครับ เพราะนั้นมันต้องเป็น9เป็น7 7 8 9นะครับมันถึงจะเข้านะ <coughs> งวดต่อไปนะครับ9 9กับ5เท่ากับ14ได้เลข4 5บวก1เป็น6เนี่ย6บวก4เป็น10 0 0มาตรงนะ0เริ่มมาตรง ถ้าเพิ่มไปก็เป็น1ลดก็เป็น9เนี่ยมันมา2ตัวมา2ตัว <coughs> เริ่มเข้าตรงนะ4บวก6เป็น10เข้าเลข0เริ่มเข้าตรงนะครับ งวดต่อไป9 9บวก9เป็น18ได้เลข8 9บวก8 9บวก0ได้เลข9 9บวก9เป็น18 9บวก0ได้เลข9บวกกันเท่ากับเลข7ตรงมันก็เป็นที่097นะครับ097อันนี้ก็ตรงนะเข้าตรงนะครับ ต่อไปนี่แหละ <coughs> 0บวก9เท่ากับเลข9 9บวก7เท่ากับเลข6 9บวก6เท่ากับ15และเลข5ออกตรงนะครับ และเลข5ออกตรง ต่อไป ปึ๊บปึ๊บ7บวก5เท่ากับ12เลข2 5บวก7เท่ากับ12เลข2 2บวก2เป็น4ออก5 4 4เลข4ตรง5 5ตรง4ตรงนะครับ งวดต่อไป5บวก4เท่ากับเลข9 4บวก4เท่ากับเลข8 9บวก8เท่ากับเลข7ออก7ตรง นะครับออก7ตรง งวดที่จะถึงนะครับ ก็คือตัวนี้9บวก7เท่ากับเลข6 9บวก7เท่ากับเลข6 6บวก6เป็น12ได้เลข2แต่ผมจะเพิ่มเป็น3แล้วก็ลดเป็น1นะครับเพราะว่ามัน ปกติแล้ว <coughs> มันจะมีการเดินหน้าถอยหลังอยู่นะแต่ช่วง หลังมาที่เอาไปใส่กัน มันออกตรงนะได้2ออก2 0 2เนี่ยตัวที่ได้นะครับ 8บวก1เป็น8บวก1เป็น9ได้2ออก202ได้4ออก4 4 6จริงๆเอาทำเป็นเลขวิ่งตัวเดียวก็ได้นะครับแต่ที่นี่ว่าเลขมันดังนะเลขมันดัง9บวก5เป็น4 5บวก1เป็น6ได้เลข0ออก9 9 0 9บวก9เป็น18 9บวก0ได้9ได้เลข7ก็คือมันที่เข้าตรงมา1 2 3 4 5 6 7นะถ้าเป็นเลขวิ่งก็ได้นะครับ อันนี้งวดที่8นะเป็นงวดที่8ถ้าเป็นเลขวิ่งนะครับ ก็คือเลข2ซึ่งเลข2กะเอาไปจับกับสูตรดังก็คือ100บวกหน่วยนั่นแหละ นะ9บวก9เท่ากับ18ตรงๆเลยก็คือ8 2นะ วันนี้9อันนี้5บวก4เป็น9 4บวก4เป็น8 9บวก8ได้7แล้วก็เอา100กับหน่วยบวกกัน5บวก4ก็เท่ากับ9มันก็ออก9 7 7 9นั่นแหละก็ประมาณนี้นะครับ <coughs> นะเป็นสูตรเลขดังนั่นก็ได้ แต่ไอสูตร100บวกหน่วยเนี่ยนะครับ มันมีการเพิ่มแต้มลดแต้มได้นะ7บวก7เป็น4เข้าตรง0บวก7ได้7เข้าตรง นะพี่น้องเช็คได้นะครับ9บวก0ได้9 9เข้าตรง9บวก1เป็น10ได้เลข0เข้าตรงช่วงหลังมันจะเข้าตรงอยู่ 3-4 งวดนะครับ ช่วงหลังมันจะเข้าตรงอยู่ 3-4 งวด อันนี้เป็นเลขล่าง เดี๋ยว ใจเย็นแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเปิดหาก่อนแป๊บหนึ่ง มัน มีการ คาดเคลื่อนแต้มได้นะครับคาดเคลื่อน มันคาดเคลื่อนได้เพิ่ม1ลด1นะครับมันจีอันนั้นได้ อันนี้ผมก็ให้ดูบ่อยๆนะครับ ไอสูตร100บวกหน่วยเนี่ย นะ8บวก2เป็น10ได้0เข้าตรง6บวก5เป็น11ได้1นะมันจะลดแต้มหนึ่งเห็นบ่ 5บวก0ได้5โอเคเข้าตรง4บวก3เป็น7ได้เลข7นะครับ4บวก3เป็น7มันจะเพิ่มเป็น8นะ7นี่ไปหลักร้อยนู่นนะครับ แล้วก็7บวก2เท่ากับเลข9 7บวก2เป็น9 9มันบ่มาครับมันมาเลข8เพราะฉะนั้นงวดนี้9บวก9เป็น18นะ มันออก9 7 9เนาะ9 7 9เพราะ9บวก9เป็น18โอกาสนะครับโอกาส เนี่ยไอ้7 8 9นะถ้า8มันไม่มาโดยตรงพี่น้องก็เอา7กับ9นะครับแต่ว่าตัวเลขผมจับให้แล้วล่ะว่า ผมจับไปเรียบร้อยนะครับ2ตัวบนนั่นก็ได้ เดี๋ยว ให้เบิ่งอยู่ได้ละเมื่อกี้นี่หายไปใส่อีกระบุ <laughs> หายดีครับ นะ2ตัวบนลงหายไปแล้วแต่ผมกระจับให้แล้วล่ะ จับให้เรียบร้อยนะครับ ที่ว่ามันมี71 72 70นั่นแหละ มันหายไปใส่ดอก หาบ่เห็นละ2ตัวบนนั่นก็ได้ นี่นะครับถ้าเกิดว่ามันคาดเคลื่อนนะ ปกติแล้วมันจะเป็น82นะครับ ถ้าเลข8ไม่มาก็เป็นเลข7กับเลข9นะครับถ้า2มันไม่มา ก็น่าจะเป็นเลข1นะแต่ว่าเลข3บ่ได้จับในนี่นะเลข3ผมเอาเลข0แทนเพราะว่า0มันเด่นอยู่สูตรนี่แล้วก็เลข1นะครับ เป็นเลขบน นะ <coughs> แล้วก็ไอ้สูตรที่ว่า7 7กับ4เนี่ย2ตัวมาตัวนี้ยังไม่หลุด นะอันนี้เป็นเลข สูตรดังนั่นแหละมันได้8ใช่ไหมผมเพิ่มไปเรียบร้อยกับที่ผมให้เบิ้งเมื่อกี้นี่แหละ มันได้8แล้วก็ต้องเป็น7แล้วก็เป็น9นะครับถ้าพี่น้องซื้อ8 2ไม่ได้พี่น้องก็รูดจัดพวกนี้ไป แต่ส่วนตัวผมชอบตัวนี้ นะครับ7117นะ เดี๋ยวนะ อันนี้6 1ผมเพิ่มขึ้น นี่เป็นสูตร2ตัวมาตัวนะเดี๋ยวสูตรผม มาบวกให้เบิ้งทีหลังมันใช้แค่เลข2ตัวบวกกัน4บวก5เป็น9ได้9กับ4ออกที่4 4 6นะครับ <coughs> อันนี้คิดแบบปัจจุบันแบบด่วน5 5บวก4เป็น9ได้9กับ4ออก4 4 6 7บวก2เป็น9ได้9กับ4ออก9 5 1ได้9อีก4 5บวก4 5บวก9เป็น4ได้4กับ9นะครับ6บวก1เป็น7ได้7กับ2ออก0 9 7 5บวก2เป็น7อีกนะครับได้7กับ2 7บวก5เป็น12มันออก7 5 7 0บวก4ได้4เท่ากับ4กับ9ออก5 4 4 8บวก6เป็น14ได้4กับ9ออก9 7 9 1บวก5เท่ากับเลข6วันนี้มันจะเป็นเลข6กับเลข1นะ ได้6กับ1ซึ่ง6กับ1ผมเอามาลงใส่นี่แล้ว เนี่ย6กับ1 6กับ1ถ้าเอามาจับกับ7กับ4เนี่ย ไอ้สูตร7กับ4นี่กะ ยังไม่หลุดเด้อ2ตัวมาตัวนะ ถ้าไอ้สูตร2ตัวมาตัวผมคิดว่าถ้ามันเดินดีถ้าเกิดเราหาขึ้นมาอีกสักสูตรหนึ่งหรือ2สูตร มันก็ ช่วยได้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดมันเดินต่อเห็นบ่เป็นสูตรเก่านะครับมันเป็นสูตรเก่าเนี่ยไอ้สูตร2ตัวมาตัวของผมเนี่ยได้4มันไปหลักร้อยครั้งหนึ่งที่เหลือนี่ ติด10กับหน่วยนะครับ นะติด10กับหน่วย ถึงจะติดหลักร้อยก็ยังติดหลัก10นะครับ1เนี่ยได้0ได้7นะครับได้5แล้วออก5 4 4นี่มันไปหลักร้อยครั้งหนึ่งแล้วก็กลับมา10หน่วยเหมือนเดิมงวดนี้ได้7กับ4นะครับ7กับ4 7กับ4ก็คือสูตรนี่แหละผมลงให้แล้วนะผมก็ได้ว่าให้เรียน7ไปแล้วหลัก10มาตรฐาน1 3 5 7 9เรานะครับ ให้เลข7กับเลข9ไปเลข8นี่ผมว่าบ่น่ามานะ <coughs> เดี๋ยวสูตรไอ้ตัวเนี้ยว่าเอาตัวไหนบวกตัวไหนเดี๋ยวผมทำให้ดูนะเอาตัวไหนบวกตัวไหนเดี๋ยวผมทำให้ดูอันนี้เป็นสูตร แล้วก็อันนี้ก็อีกสูตรนึงคือกันได้5กับ0 5กับ0ผมเทียบให้กัน อันนี้มันได้9กับ4ใช่ไหม วันนี้ มันได้0กับ5มันเข้าที่ตัวนี้หลักหน่วยยังไม่มานะครับ เนี่ย อันนี้9กับ4อันนี้ก็9กับ4ชนที่เลข9กับ4แน่นอนว่า9กับ4ต้องมานะครับนี่ก็อีกสูตรหนึ่งคือกัน ตัวนี้ได้7กับ2นะตัวนี้ได้7กับ2เนี่ย ตัวนี้มันได้0กับ5 <coughs> มันออก0 9 7ตัวนี้ นะ อันนี้ได้7กับ2ตัวนี้ก็7 2กับ7มันออกเลข7ตัวนี้ได้4กับ9ตัวนี้ได้5กับ0มันออก5 4 4ตัวนี้ก็เลข5มันไปหลักร้อยนะ งวดที่ผ่านมาตัวนี้ได้4กับ9ตัวนี้ได้9กับ4ออก9 7 9งวดนี้ ตัวนี้มันได้0กับ5อันนี้ก็1กับ6นะครับ6กับ1แล้วก็0กับ5เนี่ยผมจับไว้นะครับ ถ้า0กับ5 6กับ1แล้วก็7กับ4ไม่หลุด อ่ะ6กับ5ไอ้7กับ4นี่เราใช้จริงมาแล้วนะครับแต่6กับ1 0กับ5นี่ยังไม่ได้ใช้จริง นะยังไม่ได้ใช้จริงนะครับ อันนี้ผมจับเป็นแบบ3ตัว อันนี้ไม่ต้องไปเบิ้ง ดูตรงนี้นะครับเป็นแบบ3ตัวนะ ถ้าเกิดบ่มีหยังผิดพลาดถ้าเกิดมันมาครบทุกสูตรนะ3สูตรสูตรละ เนี่ยไอ้2ตัวมาตัวเนี่ยถ้าเกิดมันมาครบ นะบ่มีสูตรใดหลุด0กับ5มาตัว6กับ1มาตัว7กับ4มาตัวมันก็จะได้ประมาณนี้ นะครับเนี่ย ซึ่งมีเลขโดนใจแน่บ่670นะครับ451อย่างเงี้ย นะครับ657แต่ไอ้57นี่ยังบ่เข้ากันได้071 517 571อะไรก็ว่ากันไปนะครับ เดี๋ยวผมจะเขียนดีๆให้กว่านี้อยู่จะให้แคป นะครับ <coughs> เลข3ตัว ไอ้3ตัวนี่แบบเนี้ยผมยังบ่เคยลงให้นะครับ แต่ที่นี่ว่านี่แหละผมจับจากไอ้พวกเนี้ย2ตัวมาตัวเนี่ย อันนี้เป็นเลขล่างของเลขบนของเราอยู่แล้วนะครับ ก็โอเคนะครับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะเดี๋ยวพี่น้องมีความคิดเห็นว่าจังใดก็ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับอันนี้เป็นแต้มนะ โอเคคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ